นะ wok ก็คือกระทะนะแต่มันจะไม่เหมือนกระทะ คือคือกระทะคนไทยเราจะคุ้นอยู่แค่มี pan ใช่ป่ะ แต่ pan มันจะแบบแบนๆหน่อยนึง แต่ถ้า wok คือแบบเหมือนกระทะจีนอะที่แบบเคยเห็นคนจีนแบบกระทะที่มันก้นหนาๆเอาไว้ผัดโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะเรามากินอาหารจีนกันนะคะ ซึ่งเอ่อก็มากับไนท์เหมือนเดิมนะอาหารจีนวันนี้ก็จะมากินแบบเป็นเหลาเลย ก็คือเป็นรีสอร์ทเป็น sit down restaurant นะคะ วันนี้เนี่ยไม่ได้มากันแค่สามคนนะ แต่ว่ามีผู้ปกครองมานะคะ ก็คือแบบนับถือกันสนิทกันเป็นญาติเลยนะคะมาหนึ่งคนก็คือป้านา แล้วก็มีลูกชายป้านาอีกคนหนึ่งคือน้องเนมนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่คือเราก็พยายามตระเวนกินนะนะ ก็มีอาหารจีนที่เราไม่ได้กินนานแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะกินอาหารจีนกันเนาะ ซึ่งนะเราสั่งอาหารไปบ้างแล้วนะคะ พูดถึงอาหารจีนเนี่ยมันก็จะนึกถึงแบบสมัยก่อนนะในในตอนไหนเพิ่งเกิดประมาณสิบห้าปีที่แล้วที่ออกซฟอร์ดป้าจำได้มามันจะมีร้านอาหารจีนร้านหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเราตอนจะเดินกลับบ้านไปคือรถเมล์เจ๋งมากเลยตอนนั้นแบบเรายังอาจจะยังไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษมั้งนะเรามันมีเมนูเมนูหนึ่งอะไนมันชื่อว่า mouth watering mouth watering chicken ซึ่งมันแบบตื่นเต้นมากเลยนะ คือ adjective มันคือคำว่า mouth watering ซึ่ง mouth watering มันแปลว่า น้ำลายไหลอ่ะมันคือไก่น้ำลายไหลอ่ะป้าจำได้ป่ะรสชาติเป็นไง รสชาติมันมันเป็นแบบไก่แช่คล้ายไก่แช่เหล้าอ่ะแต่เวลากินมันกินกับ chili oil มันกินกับพริก เอ่อแบบเป็นน้ำมันน้ำมันแล้วก็มีแบบคล้ายๆพริกเผาอ่ะ อร่อยมาก คือเวลาเราไปที่นี่ทีไรเราต้องสั่งสั่งไอตัว mouth watering chicken นี่แหละนะคะ
Where?
ที่ออกซฟอร์ดอยู่ไม่ได้มีตัวเล็กอยู่
Oh.
Sorry.
อันนี้คือซอสเปรี้ยว เริ่มจากซอสก่อนคือชิคโชอ่ะเมืองไทยเรียกชิคโช
Vinegar.
เอ้ยเก่งนะ เรียกว่าอะไรนะ vinegar นายรู้เปล่าจริงๆมันไม่ใช่ชื่อเต็มนะ
Vinegar. Uh, Black vinegar?
ใช่ black black เนี่ยใช่
Chinese vinegar. No, it's not black vinegar, it's Chinese vinegar.
ใช่บางบางคนเขาเรียก Chinese vinegar แต่จริงๆเรียกเขาเรียก black vinegar อ่ะ ซอสที่ไว้กินกับแบบ กับเขาเรียกอะไรนะปอเปี๊ยะใช่ไหมกินกับปอเปี๊ยะเขาเรียกว่าอะไร
Sauce. Hot sauce.
ถูกต้อง plum sauce ก็คือแบบซอสบ๊วยนั่นเอง อ่ะ I จะถาม you แล้วก็ you ก็ตอบไปกันนะ นะว่ามันคืออะไร
Yes, sure. Why not?
อ่ะ crispy snow taro
Hmm?
crispy snow taro
Is it like เหมือนแบบมันทอดไหม
เฮ้ย crispy snow taro ชื่อภาษาไทย
มันทาโร่แบบมัน
เฮ้ย มันไม่ใช่ไม่ใช่ทาโร่
ทาโร่อะแล้วแต่เผือก
เผือกเผือกอะไร crispy snow มันต้องมี
อ๋อเผือกใช่ เผือกทอด
snow ด้วยเผือกอะไรเผือกทอดอะไร snow
เผือกทอดหิมะ
เอ้ย เก่งมาก โอเค มาดูต่อนะ crispy เหมือนกันคราวนี้ crispy shrimp salad
สลัดกุ้งกรอบ
เออสลัดกุ้งกรอบใช่ อ่ะ อันนี้ อันนี้ stir fried oyster with omelette
อ๋อส่วน
อส่วนเก่งมาก อส่วนกระทะร้อน Rice noodles wok with goat meat.
เส้นใหญ่เหรออ่า
Rice noodles wok wok ว่าอะไร wok W O K wok
อ๋อก็วอล์กอ่ะ
ใช่ใช่ rice noodles คือเส้นใหญ่นะ wok นะ wok ก็คือกระทะนะ แต่มันจะไม่เหมือนกระทะ คือคือกระทะคนไทยเราจะคุ้นอยู่แค่มี pan ใช่ป่ะ แต่ pan มันจะแบบแบนๆหน่อยนึง แต่ถ้า wok คือแบบเหมือนกระทะจีนอะที่แบบเคยเห็นคนจีนแบบกระทะที่มันก้นหนาๆเอาไว้เนี่ย wok rice noodles wok with seafood นะ ถ้าเป็น with with seafood ก็คือแบบผัดก๋วยเตี๋ยวซีอิ๊วทะเล แต่ถ้าเมื่อกี้ with goat meat ก็คือเนื้อเนื้อแพะนะ โอเค แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปกินแบบพวก พวกติ่มซำอ่ะ คนจีนจะเรียกติ่มซำติ่มซำนะ ซึ่งถ้าไปร้านจีนเนี่ย มันก็จะมีชา อ่า สีเหลืองนี้ชาอะไรไหน
ชาเลมอนที
เออ chrysanthemum tea รู้ป่าวว่าถ้าเกิดสมมติชื่อเล่นมันคืออะไร
ห่วย
ไม่ชื่อชื่อฝรั่งอะสมมติเราคิดคำว่า chrysanthemum ไม่ออก
ลาวที
yeah flower tree flower tea นะฮะ ก็คือน้ำเก๊กฮวยนั่นเองเนาะนะก็โดยมากก็จะกินน้ำเก๊กฮวยหรือว่าก็กินก็คือเรียกเรียก flower tea ก็ได้นะสั้นๆเนาะแล้วก็มีอะไรอีกอ่านะอย่างศัพท์เมื่อกี้ที่เราเจอใช่ไหมคำว่า stir นะ stir แปลว่าผัดนะแล้วจะมีคำว่า saute saute นะ stir กับ saute มันต่างกันนะปารู้ไหม stir กับ saute ต่างกัน
เออไม่รู้แฮะ
stir คือ stir คือผัดแล้วมีแบบน้ำมันเยอะหน่อยนึงอะแบบผัดผักอย่างเงี้ยนึกออกว่าเวลาเราผัดเสร็จก็จะมีน้ำออกมานิดนึงแต่ถ้า
อ่าฮะ
saute มันจะแนวแบบน้ำมันน้อยๆแบบแนวคั่ว
อ๋อกรอบๆหน่อย
ๆเออแบบแค่แบบกุ้งคั่วพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ยเออนั่นน่ะคือ
อ่าโอเคโอเค
saute แล้วก็จะมี fry แบบอื่นด้วยอ่ะให้ถามป้าเลยอย่างเช่น deep fry นี่คืออะไร
ทอดกรอบ
ไม่ต้อง deep fry ก็กรอบได้เอออย่างอย่างแบบอย่างเช่นไก่ทอดใน
ทอดในน้ำมันเยอะ
เค เอฟ ซี อย่างเงี้ยมันก็ไป deep fry
ๆอืม
ใช่ป่ะเออ
อ่าเมื่อกี้เอ่อ rice noodle มันเส้นใหญ่ใช่ไหมแล้วเส้นแบบอื่นอ่ะมันเรียกอะไร
โหเส้นแบบอื่นเรียกอะไรบ้างอะไหนเส้นเล็กอะไรไหม
มันมีอะไรเส้นเส้นเล็ก
They're like it's like rather more than like what the noodles are made of.
อ่าอ่า slow slow
โอเคก็คือว่า นายบอกว่าคือมันไม่ได้พูดคือถ้าเมืองไทยเราจะพูดเป็นขนาดเส้นใช่ไหมเส้นใหญ่เส้นเล็กอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบอยู่เมืองนอกเขาจะพูดด้วย
อืม
ingredient ที่มันทำอย่างเช่น egg noodles ก็คือแบบเป็นเป็นเส้นเส้นที่ทำจากไข่อะไรแบบเนี้ย
อ่าบะหมี่เหลือง
บะหมี่เหลืองเส้นแบบเส้นใหญ่
ใช่ไหม อ่ะ
rice noodle.
ก็คือบะหมี่ขาว
glass noodles เนี่ยนะคะก็คือแบบเป็นวุ้นเส้นนั่นเองเนาะอ่ะนะคะก็เอาเอาเบาๆก่อนแค่นี้ก่อนนะอาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว
อ่า เดี๋ยวเราหารมานะครับ โอเค
เออนะคะก็เดี๋ยวกินอาหารก่อน